ขอกราบสบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งการให้ปุ๋ยทางใบเนาะ หรือว่าใช้โดรนฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเนาะ กะเทคโนโลยีนำเข้ามาใหม่ กะทางบ้านเฮากะสิแม่นว่าบ่ทันเคยมีจักเทื่อ ที่นี่กะถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ ที่เพิ่นกำลังสิมาใช้ สิมาทดลองเบิ่งอยู่ที่บ้านของเฮาเนาะ อยู่ที่สวนของเฮา สวนน้อยที่ว่าพี่น้องเหลียวเห็นนี่แหละเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง เครื่องอุปกรณ์การใส่ปุ๋ยเนาะ นี่ก็เป็นเทคโนโลยีออกมาใหม่ ใส่ปุ๋ยทางใบเนาะ เพิ่นสิใช้โดรนบินฉีดยา ฉีดปุ๋ย บ่แม่นว่าฉีดยาเด้พี่น้อง เว้าผิดเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ใส่ปุ๋ยเนาะ ให้ปุ๋ยทางใบ เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นยังมาฉีดรอบแลงเนาะ เพราะว่าเป็นรอบแลงนี่เป็นช่วงพืชอ้าปาก พืชเปิดปากเนาะ เพิ่นว่าเนาะ พืชสิได้กินอาหารตอนรอบแลงๆ ตอน 5-6 โมงนี่แลงนี่แหละ กะสิฉีดตั้งแต่ 5 โมงแลงหา 7-8 โมงกลางคืนนี่แหละเนาะ หรือว่าตอนเช้าก็ตั้งแต่ 5 โมงเช้าหา 8-9 โมงก็ถือว่าได้หยุดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งวิธีขั้นตอนการเตรียมพร้อมเนาะ เดี๋ยวเบิ่งโดรนกันเลย ทีมงานเฮาก็เอาอุปกรณ์ลงเนาะ นี่ก็สิเป็นกล่องโดรนเนาะพี่น้อง กล่องโดรน ภาษาบ้านเฮาเอิ้นโดรนหั่นแหละ แต่ว่าพี่น้องฝั่งไทยจักเพิ่นสิเอิ้นหยังเนาะ ราคาบ่แม่นถูกๆเด้ ราคานี่ก็ประมาณหลายปานใดก็หัวหน้า ประมาณ
400,000 ปลาย
400,000 ปลายบ่ ฮะ
400,000 500,000 ปลาย รวมทั้งเครื่องปั่นไฟ
อ๋อ รวมทั้งเครื่องปั่นไฟที่แนมเห็นอยู่เทิงรถ ว่าง่ายอยู่ในชุดหนึ่งเนาะ ประมาณ 500,000 กว่าเนาะ ประมาณ 570,000 บ่ ประมาณนี้บ่
ประมาณนั้นแหละ
เออ ประมาณ 570,000 เนาะ ถ้าเป็นเงินกีบเฮาก็ประมาณ 300 ล้านนี่แหละพี่น้อง นี่เด้เครื่องกันเนาะ โอ้ แมงป่องเนาะ แมงม้าบ่ หรือแมงป่องเพิ่นเอิ้นนี่ฮะ <laughs> อุปกรณ์แมงป่องเนาะ เดี๋ยวสิกางปีกออกมาเนาะพี่น้อง นี่แหละ แต่ก่อนก็เห็นแต่ในแม่นหยังก็ เห็นแต่ในโทรทัศน์หรือว่าในโทรศัพท์เนาะ อยู่ที่บ้านเพิ่นเนาะ อยู่ที่ฝั่งไทยเนาะ ในเมื่อมาฮอดปีนี้ก็เทคโนโลยีก็ได้นำเข้ามาฮอดบ้านเฮาเนาะ แต่ก่อนก็เห็นอยู่แต่ฝั่งไทยเนาะ บัดนี้ก็มาเห็นอยู่บ้านเฮาแม่นบ่หัวหน้า
แม่น
เพราะว่าบ้านเฮาก็เริ่มรับความพัฒนาแล้วเนาะ แต่ก่อนก็อาจจะมีอยู่บ้านเฮา แต่ว่าอยู่บ่อนเขตอื่น อยู่บ้านเฮาน่าจะมีคือกัน เพิ่นน่าจะใช้เนาะ แต่ว่าอยู่บ่อนเขตอื่น แต่ว่าเขตเฮานี่หากะมีครั้งแรกแหละ ครั้งแรกก็ว่าได้เนาะ แต่ว่าโดรนนี่ก็บ่แม่นของเฮาดอก เพราะว่าเฮาจ้างเพิ่นมาฉีดปุ๋ย ให้ปุ๋ยทางใบของอ้อยเฮานี่เนาะ เฮาเป็นเจ้าของอ้อย แต่ว่าโดรนนี่เป็นเถ้าแก่นางอีก เถ้าแก่เพิ่นยังอยู่รถพุ้นเนาะ เถ้าแก่เพิ่นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นบ่ทันลง เดี๋ยวเพิ่นลงจั่งสิถามเพิ่นเบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮาก็ใส่แล้วอ้อยเทื่อนึงแล้วนี่นะ ใส่แล้วเทื่อนึงแล้ว ใส่ปุ๋ยนี่ แต่ว่าเฮาใส่ปุ๋ย เฮาใส่รถแทรกเตอร์ ใส่นำร่องเนาะ แต่ว่ารอบนี้ก็สิได้เพิ่มผลผลิตเนาะ เพิ่นว่าจากไร่หนึ่งสิได้อยู่ 10 โตน มันก็สิเพิ่มขึ้น 12 โตน 13 โตน เพราะว่าการที่ให้ปุ๋ยทางใบนี่ พืชมันได้รับสารอาหารที่เพียงพอเนาะ เพราะว่าลูกมันก็หลาย อ้อยก็ได้ โอ้โห บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮาบ่มี แต่ว่าอยู่ทางอื่นก็น่าจะมีแหละเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านเฮาก็บ่ทันเคยมีพอเทื่อเนาะนี่นะ คักๆๆ เทคโนโลยีออกมาใหม่ๆ นี่ก็สิได้นำให้พี่น้องมา ก็สิได้ซอกหาให้พี่น้องมา พี่น้องชาวเกษตรกรเฮาได้เห็นเนาะ เพราะว่าตัวใดมันคัก ตัวใดที่ว่าได้พอใช้แล้วได้ผลผลิตดีเนาะ ก็สินำมาให้พี่น้องชาวฮั้วชาวสวนเฮาได้ชมใช้ได้เห็นนำกันเนาะ บ่ว่าสิเป็นชาวสวนอ้อยสวนมันเนาะ ก็ผู้ใดต้องการที่ว่าอยากใส่ปุ๋ยเพิ่มผลผลิต หรือว่าใส่ปุ๋ยทางใบ ก็สามารถติดต่อมาหาทีมงานของพวกเฮาได้เนาะ พวกเฮามีเครื่องมือทันสมัย เทคโนโลยีทันสมัยเนาะ นำมาให้พี่น้องชาวสวนเฮาได้เบิ่งเนาะ ได้ใช้เนาะ อุปกรณ์ก็สิมีครบเครื่องเนาะ บ่ว่าสิเป็นแบตเตอรี่ จักรปั่นไฟ อิหยังมาในครบเครื่องนั่นไง นี่ก็สิแม่นผู้ควบคุมเครื่องเพิ่นนี่ เฒ่าแก่เพิ่นบ่ทันลงแต่รถ เจ้าของโดรนนี่แหละ โดรนตัวนี้ก็ซาเฮาถามเพิ่นนี่ พอคร่าวๆ นี่เพิ่นว่า 500,000 กว่าเด้พี่น้อง รวมถึงอุปกรณ์ ถึงจักรปั่นไฟอิหยังหมดครบชุดเนาะ 570,000 เพิ่นว่า ถ้าเป็นเงินกีบก็ราวๆ 300 ล้านนี่แหละ นี่เด้ เจ้าของเพิ่นหาก็ลงมาเนาะ เดี๋ยวสิไปถามเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นซื้อราคาเท่าใดโดรนนี่ เพิ่นใช้ดีบ่หรือว่าแบบใดเนาะ เดี๋ยวเพิ่นลงมาก่อนเนาะ สิถามเสี่ยเพิ่นเบิ่ง นี่ก็สิแม่นโฟร์แมนเพิ่นผู้ควบคุมเครื่องนั่นแหละเนาะพี่น้อง นี่ก็แม่นเสี่ยเพิ่นเนาะ เจ้าของโดรนลำนี้แหละ เพิ่นก็ต้องมาตรวจสอบเบิ่งว่าได้ล็อกแขนล็อกหยังแล้วหรือบ่ แล้วก็สิได้เติมปุ๋ยเนาะ นี่เด้ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยน้ำเนาะ ทันสมัยเลย เพิ่นเฮ็ดแบบปุ๋ยน้ำมา เพราะว่าเพื่อให้เหมาะแก่การใช้โดรนฉีดเนาะ ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดนี่มันสิอันนั้น ฉีดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่โดรนนี่เนาะ ฉะนั้นแล้วเราต้องใส่ปุ๋ยน้ำเนาะ
ปุ๋ยเม็ดก็ได้
ปุ๋ยเม็ดก็ได้บ่
ได้ ได้
โอ้ มันออกเป็นเม็ดบ่ ฉีดไปนี่
มันแบบว่ามันก็สิมีถังหว่านมันอีกถัง
โอ้ แบบหว่านปุ๋ยก็มีนี่
แม่นๆ อ๋อ หว่านปุ๋ย หว่านข้าว
ถือว่าเป็นเทคโนโลยีทันสมัยก้าวหน้าอีหลีเนาะ บ้านเฮาก็
ต้องซื้อถังมันมาอีก
โอ้
ถังตัวน่ะ
อ๋อ
มีถังหว่านแบบเป็นเม็ดก็มี
อ๋อ
ต้องเรียกขี้ฝุ่นนะบัดนี้ อันนั้นอาจารย์ใกล้ๆ กัน
ถังนี้มันจุน้ำได้จักลิตรนี่
30
30 ลิตรบ่ โอ้ ถือว่าแบกน้ำหนักได้อยู่ 30 ลิตรเนาะ
แม่น
อ๋อ ฮะ โอ้ เติมน้ำปุ๋ยเขาแล้วบ่น่ะ เติมปุ๋ยแล้วน่ะ
ยัง
กำลังวอร์มบ่
บ่ละ
นี่ก็สิเป็นอุปกรณ์ของเพิ่นเนาะ จักหน่อยเพิ่นก็ติดจักรแล้วนี่ ติดจักรเพราะว่าสิได้สากแบตเตอรี่เนาะ แบตเตอรี่นี่ก็ไปกลับเทื่อหนึ่งก็สิหมดนี่แหละ ก้อนหนึ่งก็ 2 โลบ่ 2 โล 3 โลนี่แหละ นี่แหละจักรเพิ่นก็ จักรหนึ่งก็มันถืกๆเด้พี่น้อง 90,000 กว่าเพิ่นบ่นี่ มาแล้ว มาแล้ว ได้ยินแต่เสียง โอ้ ว่าง่ายแมงภู่ใหญ่เนาะ ได้ยินแต่เสียง นี่เป็นเจ้าของสวนนี่ เพิ่นมานำโดรนไปฉีดของเพิ่นแล้วนี่ สบายดีพ่อใหญ่ <laughs> มานำโดรนไปฉีด มาฉีดปุ๋ยบ่ โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง คักเนาะ เพิ่นจนเจ้าของสวนมานำเนาะ แมงป่งใหญ่เนาะ เห็นอยู่ไกลๆพุ้นแหละ ใส่ โอ้ เด้ โอ้ ละอองปุ๋ยเห็นไกลๆเนาะ โอ้ คักๆๆ เทคโนโลยีออกมาใหม่นี่ โอ้ สุดยอดเนาะ การ กลับมารอบนี้ ไปอีกรอบหนึ่งก็ปุ๋ยน่าจะหมดเนาะ แต่ว่ากลางเว็นเฮาอาจจะแนมบ่เห็นละอองปุ๋ยที่ว่าเครื่องพ่นเฮาพ่นลงเนาะ ถ้าเป็นกลางคืนนี่น่าจะเห็นคักเนาะพี่น้อง นี่ได้เห็นอยู่แต่ว่าบ่คักปานใดเนาะ น้ำปุ๋ยคือสิหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวสิได้มาเติมปุ๋ยก่อนเนาะ ถือว่ามาเติมปุ๋ยครั้งนี้ก็สิได้เปลี่ยนฮอดแบตเตอรี่เนาะ เพราะว่าแบตเตอรี่นี่ไปถังหนึ่งปุ๋ยก็หมด ปุ๋ยหมดถังหนึ่ง แบตเตอรี่ก็หมดก้อนหนึ่งพอดีเนาะ <laughs> ถือว่ามาจอดเติมปุ๋ยกับเปลี่ยนแบตเตอรี่เนาะ นี่แบตเตอรี่ก็ ขึ้นบ่ ขึ้นเที่ยวชมบรรยากาศทางเทิงขึ้นบ่ ฮะ ว่าเปลี่ยนกันขึ้นแล้วผู้ละเทื่อนี่ฮะ ขึ้นอยู่หลังฮะ โอ้ ปะจีเบิ่งได้เด้ จุว่าจนเปลี่ยนกันขึ้นผู้ละเทื่อแล้วเนาะ เจ้าปะจีเบิ่ง น้ำปุ๋ยเฮากะ ปุ๋ยตุกหนึ่งนี่เนาะ ก็สิฉีดได้อยู่ประมาณจัก 6 ไร่เนาะ เพราะว่าตุกหนึ่ง 20 ลิตร ก็ถืกอยู่ 6 ไร่กว่า ไร่หนึ่งก็ประมาณ 3 ลิตรเนาะ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว
พอดีติดเนาะ
บิ๊ก เช่ อีห้อยหลอด
ถือว่าหิ้วมานี่ขึ้นได้ชมบรรยากาศทางเทิงได้
พักกระจอดเบิ่ง
เออ วิทย์นี่เราบ่ได้มีเด้อยู่บ้านเฮานี่
น้ำมันเบิดได้
เออ
ว่าน้ำมันเบิดได้ จอดเบิ่งก่อน พาไปไส
คักบ่ไอ้บ่าว ฮะ
มันมาบ้านเฮาเห็นนี่จังได๋
คักบ่
แต่เขาตามไล่จับโจร
แต่เก่าเห็นตั้งแต่
คักบ่ เห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ
ในยูทูบ มันจะมาฮอดบ้านเฮา
จะได้ทำงานต่อเนาะพี่น้อง วานนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่าเป็นตอนแลงเนาะ มันก็บรรยากาศมืดๆเนาะ ก็บ่คักปานใด มื้อนี้ก็สิได้พาพี่น้องเบิ่งแบบจะๆแจ้งๆ ตอนกลางเว็นเลยเนาะพี่น้อง เออ
นี่แหละ ได้ไล่งัวเด้เนาะ ตอนมันเข้าฮะ
บ่
คือมื้อเช้า
ไล่งัวเฮาเลย
คือมื้อเช้านี่นะ โอ้ ข้อยย่านมันตำแล้วหัวตายอยู่
เป็นหยัง
เข้ามาเต็มหมด
อ๋อ
งัว 40 กว่าโต
เข้านี่ใช่น้อย
เข้าแล้วนี่แหละ
โจ้หัวบักดีๆ หนึ่ง
โอ้ย บ่อยู่ ประตูนี่ก็บ่อยู่
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยนี่ไผใส่
ใช่
เจ้า
อนามัย เป็นหยัง
ปาดหัวปาด
ฮะ
ปาดหัวเนี่ย เอายังร่องพอดี
ยังก็
ร่องพอดี
ร่องไปหยัง
ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอะไรนะ ปุ๋ยเหล็ก
เป็นหยัง
ไม่ คือว่ามันบ่อยากถมไอ้ปุ๋ย
อันนี้นี่ได้ ต้องคักบ่ห้องชิมโต คักบ่พี่น้อง ถ้าคักก็ฝากติดตามแหน่เนาะ ถ้าว่าคักก็ฝากติดตาม เพราะว่าเฮาก็จะได้มีคลิปใหม่ๆ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ มานำเสนอให้พี่น้องชาวสวนเฮาได้เบิ่งเนาะ บ่ว่าสิเป็นรถไถเกี่ยวแก่กับการเกษตร บ่ว่าสิเป็นเครื่องมือทันสมัยที่ว่าเฮาสิมาใช้ในการพัฒนาให้ชาวฮั้วชาวสวนเฮาได้มีกำไรเนาะ เฮาก็สิได้นำมาใหม่ๆ เรื่อยๆ ก็ฝากพี่น้องช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทีมงานของพวกเฮาเนาะ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ว่าทางบ้านเฮาบ่ทันเคยมีจักเทื่อเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อ ช่องน้องใหม่ก็ยังบ่ทันมีคนรู้จัก ยังบ่ทันมี ก็ยังบ่ทันดังเนาะ ก็ฝากพี่น้องชาวฮั้วชาวสวนเฮานี่แหละเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเฮาก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ออกมาให้พี่น้องชาวฮั้วชาวสวนเฮาได้เบิ่งอีกเนาะ ก็ถือว่า โอ้ คักหลายเนาะพี่น้อง นี่เด้ เจ้าของโดรนเพิ่นผู้ควบคุมกันเนาะ เฮานี่ถือว่าเป็นชาวสวนอ้อยซื่อๆ เฮาถือว่าอ้อยนี่เป็นสวนของเฮาเนาะ เฮาจ้างเพิ่นมาหว่านปุ๋ยให้ก็ว่าได้เนาะ นี่ก็เป็นชาวสวนเพิ่นคือกันนี่ เพิ่นมานำเนาะ เพิ่นมารอถ่าเอาโดรนนี่แหละไปบินใส่ปุ๋ยเนาะ ฮะ
ว้า แม่นชาวสวนหลายอีหลี
เออ เออ มันชาวสวนมันก็เพิ่นมาเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ผู้ใดก็อยากเฮ็ดเนาะพี่น้อง คักๆ คักหลาย ถือว่าน้ำปุ๋ยก็หมดแหละ คือหมดแล้วเนาะ ก็คือสิได้เติมปุ๋ยอีกแหละ เพิ่นคือยังไปอยู่ ปุ๋ยหมดแล้วเด้ น้ำปุ๋ยหมดแล้ว น้ำปุ๋ยหมดแล้ว กลับมา กลับมา เมื่อได้สิสั่งให้โดรนกลับมาเด้อน้อย เดี๋ยวกลับมา กลับมา ลงก่อน ลงก่อน ลงเติมปุ๋ยก่อน กลับมาไวๆ กลับมา เออ กลับมาสิแม่ สั่งได้ดังใจเว้ย โอ้ เย็น เย็นสบาย เย็นสบาย นี่แหละราคา 570,000 พี่น้องเอ้ย หรือว่าเป็นเงินกีบเฮาก็ประมาณเกือบ 300 ล้านเนาะ ราคานี่บ่แม่นถูกๆเด้ เกือบ 300 ล้านโห ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะราคา
เฮียโลดและซื้อโลดเด้อ
ก็สมกับประสิทธิภาพของเครื่องเนาะ เพราะว่าทำงานได้แบบอลังการอีหลีเนาะ ถือว่าสุดยอดหลาย ก็บ่แปลกที่ว่าบินได้เนาะ เพราะว่าราคาก็อลังการ เครื่องก็อลังการ ถือว่าใช้ได้ประโยชน์สูงอีหลีเนาะ ตอนนั้นก็สิแม่นผู้คุมเครื่อง เจ้าของเสี่ยเพิ่นเนาะ เจ้าของโดรนเพิ่น ถือว่าอยู่ในโดรนตัวหนึ่งนี่มีกล้องหมดทุกตัว มีกล้องละนั่น มีกล้องทั้งทางหน้าและทางหลังเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่กล้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ นี่กล้องนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ซูมให้พี่น้องเห็นไปใกล้ๆเลยนี่ เห็นบ่ ถือว่ากล้องนี่ความคมชัดสูงเนาะ ถือว่าบินไปเพิ่นถ่ายภาพไปนำกล้องเลยกะ ถือว่าคักเนาะ
มันจะไล่หลาย ไล่หลาย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะ ก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทีมงานของพวกเฮาเนาะ เฮาก็จะได้นำเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆออกมาให้พี่น้องชาวฮั้วชาวสวนเฮาได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอขอบใจ